นะครับผมคงจะเดินออกไปแล้วนะครับ เดินออก ก็สำรวจไปประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ ตอนนี้เล่นจีก็คงจะเก็บเอาไปจำหน่ายหมดแล้วนะครับ คงจะยังอยู่ ต้น นี่ครับ นี่ลำไยครับ นี่ครับลำไย นี่ลำไยครับ <laughs> กำลังติดหน่วยครับ คงจะมี สับปะรดมาขนัดนะครับกำเมืองว่ามาขนัดนะครับท่านผู้ชม อ๋อเพื่อนเพื่อนก็รู้สึกว่า เพื่อนเพื่อนคุณพี่ก็รู้สึกว่าขยันครับ
เจ็ด
กวาดใบไม้
เจ็ด ถ้าเบื่อคนสกปรกเอาขวดไปขว้างในสวนห้องไง
โอ้
เศษกระดาษเนี่ยพอ
โอ้ เก็บมันจะนั่นนะครับ
สวนเขาสะอาดเออเราเป็นมา ใจฐานที่มั่นสวนเขาเป็นตีทิ้งขยะไงคุณไปพอก็ก็ต้องข้าต้องปนหัวเงา วันนี้ว่าวันค่ำเนี่ย เยอะ
ว่าปลาออนนี่นะ เอาละครับคลิปนี้ก็ เพื่อนๆก็จม เอามา แอลมาอย่างเอาขวดแก้วมาขวาง คลิปนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งติดตามผมด้วยเนอะครับจะได้มีคลิปใหม่ๆสวัสดีครับ